สวัสดีครอบครัวอะโทมี่ทุกท่านนะครับ ผมเทเลอร์จากฝ่ายการตลาดครับ ทุกคนใช้ประโยชน์จาก Atomy Ticket App กันดีอยู่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการเช็คตารางงานของ Atomy แบบง่ายๆให้ทุกคนฟังครับ Smart Atomian Ticket App หนึ่ง. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อย่างแรกสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน ให้เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store แล้วไปดาวน์โหลด Atomy Ticket App ให้เรียบร้อย แล้วเปิดแอปขึ้นมาครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาหน้าต่างแนะนำการใช้งานจะปรากฏขึ้นครับ สอง. ปฏิทิน ในหน้าแรกของแอป เราจะเห็นตารางงานของ Atomy เช่น One Day Seminar Good Morning Atomy Success Academy ซึ่งเราสามารถเช็คได้ภายในหนึ่งหน้าเลยครับ และถ้าคลิกสัญลักษณ์ตัวคั่นหนังสือตรงนี้ จะสามารถเพิ่มตารางงานนั้นในรายการโปรดได้ งั้นเราไปรู้จักกับปฏิทิน Atomy กันเลยดีไหมครับ คลิกสัญลักษณ์ปฏิทินที่มุมขวาบนครับ ในปฏิทินเราจะเห็นงานและอีเวนต์แสดงขึ้นครับ ถ้ากดตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองข้อมูลมุมขวาบน ก็จะสามารถหาสัมมนาหรือตารางงานที่เราต้องการได้เลยครับ สาม. ตรวจสอบตารางงานสัมมนา เราสามารถตรวจสอบตารางงานสัมมนาได้ อย่างเช่น ถ้าเรากดที่งาน Success Academy เดือน สิบ ก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดของงานทั้งหมดครับ เมื่ออยากรู้ตารางงานล่วงหน้า เราสามารถเช็คได้ และลอง capture หน้าจอเอาไปแชร์กันดูนะครับ สี่. การแจ้งเตือน ทุกคนทราบไหมครับ ว่าเราสามารถรับการแจ้งเตือนจาก Ticket App ได้ เลือกเมนูที่มุมซ้ายบนในหน้าแรก แล้วกดรูปเฟืองที่มุมขวาบน แล้วเลือกคำว่าตั้งค่าการแจ้งเตือน คุณก็จะได้รับข้อความแจ้งเตือนจากเราแล้วครับ Atomy Ticket App Application ที่นักธุรกิจ Atomy ทุกคนต้องมีไว้ในเครื่อง ถ้าใช้ประโยชน์ให้ดี เราก็จะได้รับข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำนะครับ ฝากโปรโมทให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ